แม้แต่เทวดาก็ไม่เที่ยง ในเล่มภพภูมิหัวข้อธรรมที่ เก้าสิบเก้า แม้แต่เทวดาก็ไม่เที่ยง ฟังดูนะคะว่าพระศาสดาตรัสไว้อย่างไร ขอโอกาสสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อเสหะ ออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดกายแล้วเหลียวดูทิศสี่โดยรอบ บรรลือสีหนาทสามครั้ง แล้วก็เที่ยวไปเพื่อหาอาหาร บรรดาสัตว์เดรัจฉานเหล่าใดที่ได้ยินสีหนาท เหล่าสัตว์นั้นก็สะดุ้ง กลัวเหี่ยวแห้งใจ พวกที่อาศัยโพรงก็เข้าโพรง พวกที่อาศัยน้ำก็ลงน้ำ พวกที่อาศัยป่าก็เข้าป่า ฝูงนกก็โผขึ้นสูงสู่อากาศ เหล่าช้างของพระราชาในหมู่บ้าน นิคมและเมืองหลวง ที่เขาผูกล่ามไว้ด้วยเชือกอันเหนียวก็พากันกลัว กระชากเชือกให้ขาด แม้ถ่ายมูตรและกรีดพลาง แล่นหนีไปพลาง ช้างโน้นและช้างนี้ ภิกษุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะ เป็นสัตว์มีฤทธิ์มาก มีศักดิ์มาก มีอานุภาพมากกว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉาน ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ในกาลใดตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เพราะ ขอโอกาสค่ะ ในกาลใดตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ชอบได้โดยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ไปดี รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกบุรุษ ที่พอฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูสอนเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ปลุกสัตว์ให้ตื่น เป็นผู้จำแนกธรรมขออภัยค่ะที่ติดขัดนิดหนึ่ง ตถาคตนั้นแสดงธรรมว่า สักกายะคือทุกข์ เป็นเช่นนี้ เหตุให้เกิดสักกายะ เป็นเช่นนี้ ความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ เป็นเช่นนี้ ทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ เป็นเช่นนี้ พวกเทพเหล่าใดเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน ขอโอกาสค่ะ พวกเทพเหล่าใดเป็นผู้มีอายุยืนนาน มีวรรณะมากด้วยความสุขดำรงบำรงอยู่นมนานแล้ว ในวิมานชั้นสูง พวกเทพนั้นๆโดยมากได้ฟังธรรมเทศนาของตถาคตแล้วก็สะดุ้งกลัว เหี่ยวแห้งใจสำนึกได้ว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ย พวกเราเมื่อถูกเป็นผู้ไม่เที่ยง เมื่อมาสำคัญว่าเป็นผู้เที่ยง เมื่อไม่ยั่งยืนก็สำคัญว่ายั่งยืน เมื่อไม่มั่นคงก็สำคัญว่าเราเป็นผู้มั่นคง พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่มั่นคง และถึงทั่วแล้ว ซึ่งสักกายะคือความทุกข์ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ศักดามาก อานุภาพมาก กว่าสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยอาการอย่างนี้แล